แล้วก็ไปที่ตู้เย็นแล้วก็นั่งโซฟาแล้วก็ไปตู้เย็นค่ะ
ไปหลายรอบเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ก็มีแบบออกกำลังกายบ้างปั่นจักรยานรอบบ้านไล่รอบหมู่บ้านเนี้ยค่ะ
เออพี่เพิ่งตาม TikTok ของโบพี่จะบอกว่าพี่ชอบมากนะ
ขอบคุณค่ะ
มันเหมือนกับได้ไอเดียมาจากไหนหรือว่าดูคลิปคนอื่นแล้วก็แบบเอาแบบเนี้ยแล้วก็ lip sync หรือยังไงมีวิธีการเล่นยังไง
ก็ ดูอันที่มันไม่มากจนเกินไปหรือว่าแบบว่าไม่ทำให้เราแบบว่ากดดันตัวเองจนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะบางทีคลิปเต้นบางอันมันก็แบบ
เออ
ถ้ามันยากหรือว่าบางอันบทมันยาวมากอย่างเงี้ยก็พูดไม่ทันก็เอาอันที่แบบง่ายๆ ให้คนดูเขาแบบว่าสบายด้วย
เออ นี่ช่วงโควิดไม่ได้ถ่ายละครเหงาไหมอ่ะ
ค่ะ ก็ เหงาค่ะแต่ก็แบบไม่ขนาดนั้น เพราะเราก็ออกไปปั่นจักรยานรอบหมู่บ้านอีกนิดหนึ่งหนูก็คงรับอาชีพเป็นรปภ ตรวจรอบหมู่บ้านละ
<laughs> หรือไม่ลองลงแข่งไตรกีฬาไหม
ก็คิดอยู่ค่ะก็เกินไปค่ะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ค่ะแค่นี้ก็ขาเป็นแผลเยอะแล้ว
<laughs> เออ
ค่ะ
รู้มาว่านะต้องบอกทุกคนที่ดูไลฟ์ตอนนี้อยู่รู้มาว่าโบเนี่ยอยากเล่น ที่สิ่งที่อยากเล่นมากก็คืออยากเล่นนางเอก อยากเล่นเป็นโทษทีอยากเล่นเป็นนางเอกแบบร้ายๆถูกปะ
ใช่ค่ะแบบอยากเล่นบทที่มัน ฉีก character ตัวเองมากกว่านี้อย่างเงี้ยบทที่มันดูร้ายๆหน่อย
ไม่เคยขอผู้ใหญ่เหรอ
ไม่เคยหนูไม่เคยขอผู้ใหญ่แบบเรื่องงานเลยอะ
เขา
มีแต่ว่าให้เขาเสนอมาให้แล้วเราก็ทำงานเนี้ยค่ะ
อ่ะสมมุติว่าผู้ใหญ่วูดดี้วันนี้ ผู้ใหญ่วูดดี้จะมอบโอกาสให้กับน้องโบในวันนี้ฉันจะให้เธอเล่นนะครับบทนางเอกแบบร้ายๆนะครับทำให้ดูหน่อยได้ไหมครับคือหน้าหวานขนาดเนี้ยบางทีก็นึกไม่ออกไงว่ามันจะประมาณไหนอย่างเงี้ยโบ
ค่ะ ค่ะ
จัดเตรียมซีนขึ้นมาให้พี่หน่อยได้ไหมสักซีนหนึ่งได้ปะ
ได้ค่ะหนูมีอันนึงใน TikTok อ่ะมันเป็นแบบว่า lip sync แล้วมันค่อนข้างแบบ บทมันก็ลายนิดนึง
พร้อมไหมอ่ะ
ได้ค่ะมา
มา
จะเป็นแบบว่าไอ้นี่นะ แบบว่า เสียงมันจะประมาณนี้นะคะ
ฉันจะแต่งตัวยังไงมันก็เรื่องของฉัน มันหนักหัวคุณหรือยังไงต้องให้ฉันพูดไหมว่าน้ำหน้าอย่างคุณนี่มีปัญญาแต่งแบบฉันหรือเปล่า
ได้เสียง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 ได้ โอเค
รู้ไหมว่า
อ่ะ
แต่มันต้องรันไปเดี๋ยวเราพลอยนี่เดี๋ยวโบพูดให้
ได้เดี๋ยวเรารอให้มันเริ่มใหม่ อ่ะปรบมือให้กำลังใจเธอหน่อยครับ
เอาปะคะ ทีมงานคุณภาพมากเลยฮะ เอาเลยนะคะ
ให้คิดว่าพี่เป็นมิกทองระยะเป็นพระเอก
ฉันจะแต่ง
หนึ่งสองสาม
ฉันจะแต่งตัวยังไงมันก็เรื่องของฉัน มันหนักหัวคุณหรือยังไงต้องให้ฉัน พูดไหมว่าน้ำหน้าอย่างคุณนี่มีปัญญาแต่งแบบฉันหรือเปล่า รู้เอาไว้ด้วยนะว่าฉันเนี่ยเป็น แอร์ของสยามแอร์ไลน์ฉันให้บริการเฉพาะผู้โดยสาร
ประมาณนี้จ้าแม่
<laughs> ดูน่าจะมี
ก็ไม่ร้ายนะหนูมันดูตลกด้วยซ้ำ
เออ แต่ดูว่าดูฉีก character ดีอ่ะเออพี่ว่าโบน่าจะเป็นคนที่เล่นได้หลาย character อ่ะพี่ว่าเคยคิดจะเล่นเป็นนางร้ายด้วยไหม
ค่ะ
นางร้ายเลยเคยคิดไหม
ก็เคยคิดค่ะเพราะว่านางร้ายอ่ะเล่นได้หลายเรื่องด้วยแล้วก็รับทีนึงอ่ะรับได้หลายเรื่องด้วย
เออ
<laughs> นางเอกบางทีมารับได้สองเรื่องเอง
เออเออไม่แน่หลัง
งกไหมคะ
ไม่แน่หลังโควิดอาจจะต้องหาพี่ว่านางร้ายแต่เป็น แต่คนรักเหมือนนางเอกก็อาจจะเป็นอะไรแปลกใหม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะจริงๆนางร้ายอ่ะหนูว่าในชีวิตจริงเขาคือนางเอกนะเพราะว่าเขาโดนนางเอกอ่ะแย่งแฟนเขาไป
เออ เออเออเออ
จริงๆอันนี้หนูมานั่งทบทวนดูอ่ะ
จริง จริงๆไอ้นางเอกที่เห็นในละครน่ะมันเป็นนางร้ายซะส่วนใหญ่แหละ
ใช่ฮะ
จริงๆไอ้พวกเนี้ยแย่งของคนอื่นเปิดมาทีไรก็แย่งของคนอื่นทุกทีเลยอ่ะ
ใช่ ใช่แบบทำตัวไม่เรียบร้อยแล้วก็ไม่รู้เรื่องแล้วก็อุ้ยไม่เอาค่ะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายมารู้เรื่อง
เออ เออเออเออช่วง จะบอกทุกคนนะครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงพิเศษนะครับเพราะว่าเราอยากจะรู้จริงๆเพราะว่าเราเป็นคนซึ่งชอบรู้เรื่องชาวบ้านไงเราอยากจะรู้ว่าดาราเนี่ยเขามีอะไรในมือถือกันบ้างเราก็เลยสร้างช่วงนี้ขึ้นมาชื่อว่าช่วงอะไรอยู่ในมือถือ ช่วงนี้สนับสนุนโดย AIS 5G และหัวเว่ย P40 Series นะครับเอาอย่างนี้พี่ขอดูรูปในมือถือของโบหน่อยนะครับ
ได้ฮะ
ล่าสุด5รูปมีอะไรบ้างแต่เดี๋ยวก่อน ห้ามลบนะตอนนี้ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวไปลบก่อนนะเอาล่าสุดเลยเอาล่าสุดเลยมีรูปอะไรบ้าง
อ่ะ หนูสไลด์นะตอนนี้เลย
เอาล่าสุดเลย
รูปล่าสุดมี รูปนี้ค่ะ นี่
นี่รูปอะไรฮะ
ไป หนูไปถ่าย MV เพลงของวง The Moose ค่ะ อ๋อยังไม่ออกตอนนี้ยังไม่ออก
ทำปากแบบในรูปให้ดูหน่อยเร็ว1 2 3สวยอ่ะ สวยอ่ะเป็นคนทำปากแบบนี้แล้วน่ารักมีรูปอะไรอีกมีรูปอะไรอีก
คุณค่ะ แล้วก็รูปต่อไป ก็ รีวิวทุเรียนฮะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะแต่ว่า แต่ก่อนอ่ะเป็นคนไม่กินทุเรียนเลยเพราะว่ามันเหม็น
อืม
แล้วแม่ก็คือจับยัดใส่ปาก แล้วมันอร่อย
ก็เลยชอบเลย
แต่ตอนนั้นก็เลยกินมาตลอดเลยใช่ค่ะ
ที่กินอ่ะพันธุ์อะไร
อันนี้น่าจะหมอนทองมาค่ะ
หมอนตกลงโบชอบกินทุเรียนแล้วใช่ไหมตอนนี้
ชอบแล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่จะส่งไปให้ อันเนี้ย
อืมจริงใจจังเลยค่ะ
เกรด A เกรด A รับประกันว่าเลอออกมาแล้วมันจะแบบอยากกินเลอเข้าไปอีกอร่อยมากเชื่อพี่เหอะ มันเป็นรุ่นที่พอเลอปุ๊บเนี่ยอยากกินเลอเข้าไปอีก
ได้ค่ะ โอ้ยหนูไม่เชื่อหรอกพี่วูดดี้แบบเนี้ยมันต้องมาส่งเลย
มีอีกไหมมีรูปอะไรอีก
อ๋อรูปต่อไปรูปนี้ค่ะ
รูปอุ้ยรูปเบะปาก ทำอะไรอ่ะ
ไปอัดเพลงค่ะ
อัดเพลงอะไรฮะ
อัดเพลงโฆษณา TQM ค่ะ
ตอนนั้น inner คืออะไรอ่ะ
inner คือ ทาลิปสติกมาแล้วปากมันใหญ่มากก็เลยลองทำปากคว่ำดูลองถ่ายรูปดูแล้วก็มันคว่ำมากเลยเนาะ
อ่ะ
มานั้นนะคะ
ไหนความสิ <laughs> เฮ้ยผู้หญิงคนนี้ทำอะไรก็ได้ว่ะบอกเลย ความสามารถเยอะมากรูปต่อไป
รูปต่อไป
ใกล้ๆหน่อยไม่เห็น อันนี้ใส่เสื้อคอกระเช้าใช่ไหมครับนี่ชุดใส่อยู่บ้านหรือใส่ไปไหนฮะ
นะฮะ ใช่ อันนี้จริงๆก็เป็นชุดใส่อยู่บ้าน <laughs> มันสบายอ่ะพี่วูดดี้ของหนูเอง
ของใครอ่ะ ไม่ใช่ชุดของแม่หรือของยาย
ไม่ใช่ชุดของแม่ของไม่ทางเนี้ยของหนูเลย
หรอ
ใช่ค่ะ
ใส่บ่อยไหมอ่ะ
ก็ อยู่บ้านถ้าแบบไม่มีอะไรต้องรีวิวหรือว่าต้องถ่ายก็บ่อยค่ะ <laughs> มันเย็นสบายดีอะพี่วูดดี้
เออแล้วมีแบบเดินอยู่บ้านไม่ใส่เสื้อผ้าไหม
อ๋อก็มีบ้างค่ะเวลาอาบน้ำเสร็จแล้วลืมหยิบผ้าเช็ดตัวอย่างเงี้ยบางทีก็ต้องแบบดูลู่ทางแล้วก็วิ่งออกมาแล้วก็หยิบห่อตัว
อ่ะมีไหมล่ะรูปนั้นในมือถือมีไหม
พักก่อนพี่วูดดี้
<laughs> อ่ะรูปต่อไปรูปต่อไปรูปต่อไป รูปสุดท้ายรูปสุดท้ายรูปที่ห้าละ
อ๋อ ไม่รู้จะไปเขินอ่ะ
ทำไมอ่ะก็แค่รูปไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวก่อน
นิดนึงเนาะ
ใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะ
พี่มิก ค่ะ
พี่มิกทองระยะ
ไม่ทราบว่าใครทำซาวอะคะ
<laughs> เฮ้ย ฝ่าย sound เจ๋งมากเลยมาถูกจังหวะมาก
สุดยอดจริง
ทำไมมีรูปมิกทำไมมีรูปมิกด้วยอ่ะ
ๆก็ โอ้ มีแบบว่าไปถ่ายละครเจอกันไปงานเจอกันนะคะ
เออ พี่ถามหน่อยมิกตัวจริงอ่ะงานดีไหม
ค่ะ อืม ดีมากหน้าตาสัดส่วน รูปร่างเป็นคนแบบว่าบุคลิกดีหุ่นดีอะค่ะ
เคยได้จับอก
เป็นแบบฝรั่งหน้าดี
เคยได้จับอกเขาไหม
อุ้ย เต็มเต็มเลยค่ะพี่วูดดี้มันแบบ ใหญ่มากอะใหญ่กว่าหนูอีกอะ
และมีอีกเรื่องหนึ่งที่พี่ค้างคาใจหัวนมอะชมพูจริงไหม
ค่ะ เหมือนเสื้อพี่วูดดี้เลยฮะ
<laughs> นี่ถ้าเราเจอมิกเพราะเราไม่เคยเจอมิกไง เราไม่เคยเจอมิกเลยแล้วเราคิดว่าถ้าเราเจอมิกเมื่อไหร่เนี่ยเราจะขอเลยอย่างแรกเราจะขอดูดนมไม่ใช่ขอดูนม
ดู
ขอดูนมมิกเป็นอย่างแรก
ค่ะ
นะครับ
ไม่คือเขาเป็นฝรั่งด้วยแล้วก็เป็นคนผิวขาวชมพูด้วยส่วนบริเวณนั้นที่ไม่ค่อยเจอแสงมันก็จะชมพูอะ ค่ะเป็นคำตอบของเขา
เรารอคอยวันนั้นนะครับที่เราจะได้เจอ
ค่ะ
ฝากบอกเขาด้วยนะว่าเดี๋ยววันไหนพี่เจอเขาเดี๋ยวพี่จะขอดูนม
ได้ค่ะ
ได้นะโอเคนี่ ต้องบอกนะครับว่าภาพสวยๆทุกภาพที่ได้เห็นนะครับโบใช้
ค่ะ
Huawei P40 Series
ใช่ค่ะ
เหมือนเราเลย ได้มาเหมือน
ชอบมันข้างหลังมันด้วยอ่ะสีมันสวยอ่ะ
เนอะนี่ให้ดู
แปลกดี
ให้ทุกคนดูใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับ
วับวับ
สวยจริงๆนะครับนี่ ถ่ายต้องบอกว่าถ่ายภาพได้ทั้งวันเลยโบถ่ายภาพได้ทั้งวันเลยเพราะหัวเว่ยเลยนะครับเนี่ยเพราะภาพสวยมากนะครับ
ใช่
ครับ
ใช่ค่ะแล้วข้างหลังมันเป็นเลนไลกาด้วยมีทั้งหมด4เลน สี่เลยนะคะ
ครับ
คือแบบ เยอะมากแล้วคือภาพก็คือออกมาสวย smooth ทุกอันเลย แล้วก็ที่สำคัญหนูก็โพสต์รูปรัวมากเพราะว่าเขามี 5G 5G ของ AIS ด้วยฮะทุกอย่างรวดเร็วทันใจ
ดีมากเลยครับนี่เอ้ยโบจริงจริงหรือเปล่าครับที่โบเนี่ย
ใช่
เคย อันนี้เขาบอกมานะพี่ไม่แน่ใจ
ค่ะ
โบเคย ตดต่อหน้าผู้ชาย
เคยค่ะ
เรื่องนี้มีใคร
มันก็เป็นปกติธรรมชาติมนุษย์อะเนาะพี่วูดดี้
เรื่องนี้มีใครรู้บ้างอ่ะ
ถ้าที่มีรู้จริงๆก็จะมีแม่ค่ะแม่รู้
แม่อยู่ไหม
แล้วก็
แม่อยู่ไหมอ่ะ
หนุ่มมารู้
แม่อยู่ไหม
แม่อยู่ป่ะ แม่ไปไหน
ข้างบน
แม่จ๋า
ถามแม่ดีกว่า
แม่
แม่น่าจะเมาได้ดีแม่ครับ แม่
แม่มา
แม่
นี่เหมือนลิงเลยอ่ะแม่มาแม่มาแม่มา
คุณแม่ชื่อคุณแม่ชื่อ
แม่ชื่อต้องค่ะ
แม่ต้องแม่ต้องแม่ต้อง มาแล้วแม่ต้อง
วันนี้แม่ก็จะมาในลุคชิลๆ everyday look ของแม่ เสื้อลูกออก
มาแล้วค่ะ
ต้องสวัสดีครับ แม่ต้อง
อ๋อ
สบายดีนะสบายดีนะแม่นะ
ค่ะ สบายดีค่ะ
วูดดี้มีเรื่องจะถามแม่นิดนึง
ค่ะ
ผมอะอยากรู้ว่ามันจริงหรือเปล่าที่ลูกแม่เคยตดใส่ผู้ชาย
มันก็ไม่ แอบตดอ่ะ
เออ
เขาแอบตดค่ะจริงๆเขาไม่ตั้งใจแต่เมื่อเขาตดคือแบบ ผมคิดว่าคงไม่เหม็นมั้งคะก็เลยเออไหนๆมันปวดท้องตดก็ลองตดดูซิอะไรเงี้ย
เออ
ไม่คือที่โบตดอ่ะมันคือก่อนหน้านั้นไปกินเนื้อกินแบบว่าเนื้อย่างกันมาแล้วก็ ทำการแบบว่าเอามันออกไปเรียบร้อยแล้วแหละขับถ่ายเรียบร้อยก็คงแบบมันคงไม่เหม็นแหละหลังจากนั้นเราก็เลยแบบ
อืม
รู้สึกว่าปวด อยากจะผายลมอย่างเงี้ยค่ะพี่วูดดี้แต่ตอนนั้นอยู่ในรถ
อืม
ก็เลยนั่งทับตดตัวเองไว้เพื่อไม่ให้มันระเหยออกมา
อ่า
เรามีแบบมีความคิดทฤษฎีนะว่าถ้าเราไม่ขยับกลิ่นมันก็จะไม่ออกใช่ไหมคะ
อ่า
เหมือนเราแบบตดอัดโซฟา
อ่าเข้าใจกักเก็บไว้
อะไร
เออเก็บไว้
อืม
ใช่มันจะเก็บไว้มันคงค่อยๆระเหยของมันเองแต่ว่าในช่วงจังหวะที่มันระเหยอ่ะ
เก็บไว้
กลิ่นมันค่อนข้างแบบ
เหม็นมาก
โหพี่วูดดี้ไม่อยากยอมรับเป็นตดตัวเองอ่ะคือมันเหม็นแบบโอ้โห
และเดี๋ยวก่อน
จริง
มันแบบ
แล้วเรายอมรับต่อหน้าผู้ชายไหมอ่ะ
ก็ตอนนั้นยังไม่ยอมรับค่ะตอนนั้นจังหวะนั้นโบก็พูดว่าแบบ
ไม่ใช่
แม่ทักก่อน
ไม่ช้าก่อนตดใครวะอะไรเงี้ยใครตดวะไม่เหม็นจังคนนี้ออกก่อนเลยค่ะ
คือมันต้องรีบพูดก่อนไงเพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นเดี๋ยวคนในรถจะคิดว่าแม่ตดแม่ก็ต้องแบบรีบพูดก่อนเอ้ยใครตดวะอะไรเงี้ย
เออ
อืม
เออ
โบก็บอกว่าเออนั่นสิกลิ่นอะไรอะเหม็นมากเลยใครตดอะ แม่ก็บอกโบตดหรือเปล่าโบเออโบไม่ได้ตดแม่โบก็ต้องจำกลิ่นตดตัวเองได้สิ มันจะมาเหม็นขนาดนี้ได้ยังไงนี่ไม่ใช่ตดโบอะไรเงี้ย
เออเออ
แล้วผมบอกว่าตดมันกินข้างนอกเข้ามา
โบกลิ่นข้างนอกเข้ามาหรือเปล่าอีผู้ช
แล้ว ผู้ชายว่าไง
ายก็บอกเออ หรือว่าเป็นกลิ่นข้างนอกถ้างั้นเปิดกระจกให้กลิ่นมันออก ก็เปิด ข้างนอกก็ไม่เห็นมีกลิ่นเลย หนูก็เลยแบบ ไม่ใช่ไงก็ไม่ใช่ตดโบเพราะมันเป็นแบบโบต้องจำกลิ่นตัวเองได้สิแม่ใช่ไหมแม่อย่างเงี้ยแม่ก็
อ่า เออ หาพวกหาพวก
ค่ะเพราะแม่บอกใช่ใช่ใช่แบบก็แม่ก็จำกลิ่นตดลูกได้เหมือนกันมันจะเป็นเหม็นขนาดนี้ได้ไงกลิ่นพ่อแหละ
เออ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 แล้วผู้ชายคนนั้นยังคุยกันอยู่ปะ
อ๋อเลิกแล้วฮะ เขาหลงตดหนูประมาณ3 ปีพี่วูดดี้
ตายละ แม่คิดว่าเขาไปเพราะตดป่ะแม่
ฮะ
คิดว่าเขาไปเพราะกลิ่นตดไหมหรือว่า
ไม่ใช่หรอกค่ะคงแบบ คงเป็นเพื่อนๆกันอะค่ะเราต่างคนต่างโตก็เออออกไปหา ก็เลือกคุยไป
อืม
ธรรมดา
ไม่เกี่ยวกับตดไม่เกี่ยวกับตด
อืม
พี่วูดดี้การดมตดอ่ะ
คงไม่เก็บไว้นาน 3 ปีเลยค่ะ
มันก็เหมือนเราลงยาเสน่ห์อย่างหนึ่งนะ
อืม
เขาหลงเรา3 ปีเลยนะ
พูดขนาดนี้เราอยากดมตดโบเมลดาจังเลยเนี่ย
อ๋อ
เราว่าทั้งประเทศที่ดูอยู่ตอนนี้ คงอยากรู้แล้วว่ากลิ่นตดของโบเมลดาเป็นยังไงนะสามารถเอาคนอยู่ได้ถึง3 ปี แล้วตดเวลาคบกับใครเนี่ยตดใส่กันไหมเอาจริงๆเวลาคบกับคนเนี่ยตดใส่กันไหม
ไม่แต่ตอนนั้นมันเหม็นมากอ่ะไม่อยากยอมรับ ก็ แต่เวลาจะตดอ่ะหนูจะบอกนะว่าเฮ้ยเธอเราปวดตดอย่างเงี้ย
เออบอกก่อน
ให้เขาได้มีแบบว่าการตั้งสติก่อนว่าแบบ ฉันต้องกั้นหายใจแล้วอะไรเงี้ย
หายใจ
เออ
เพราะบางสถานที่เราไม่สามารถขยับเขยื้อนตัวได้ทุกทีมันก็ต้องแบบ มันไม่ไหวแล้วอะถ้าไม่ตดมันก็น่าจะออกปากอะ
เออเข้าใจเลย แล้วบางทีเราตดแล้วมีแบบอีกคนหนึ่งเขาตดใส่ตดกลับนะ
มีฮะ
ไม่ยอมเหมือนกัน
พี่มิกทองระยะนี่แหละตดทิ้งตดดังมากแล้วก็แบบเป็นคนตัวใหญ่เป็นคนแบบกินอาหารพวกไข่พวกอะไรพวกนมเนี้ยค่ะ
เออ
เหม็นมาก หนูนึกว่าตดวันนั้นอะยูเทิร์นกลับมา
นี่เราเปลี่ยนใจแล้วเราอยากได้ดมกลิ่นของมิกทองระยะมากกว่าละ เดี๋ยวเจอมิกไม่อยากดูหัวนมแล้วอยากมิกตดใส่หน้าพี่หน่อยมิก
โอ๊ย
นะครับใครที่ดูไลฟ์นี้อยู่นะครับบอกเลยว่าที่เราคุยกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในทุกบ้าน นะครับแล้วก็เป็นปัญหา ของทุกคนนะครับแม่ขอบคุณนะแม่ที่มาช่วยเล่าเรื่องนะแม่นะ
ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้แม่หน่อยครับทุกคนครับ ขอบคุณนะครับคุณแม่
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
หวังว่าจะได้เจอแม่สักวันนะครับแม่นะ บ๊ายบายดูแลสุขภาพด้วยนะครับเราเห็นโบถ่ายแบบภาพ
ค่ะ ค่ะ
เซตหนึ่งเนี่ยสวยมากนะครับไปถ่ายกับ
ค่ะ
Vogue เดี๋ยวให้ดูภาพหน่อยใช่ไหมฮะ เล่าหน่อยสิโบว่าแคมเปญนั้นเป็นยังไง
ใช่ค่ะ เป็นเกี่ยวกับ Salute to Classic ค่ะของทางโวเขาร่วมมือกับทางหัวเว่ย
ครับ
แล้วก็ AIS 5G คือภาพที่ถ่ายวันนั้นเป็นภาพจากกล้องหัวเว่ย
อืม
คือที่ตากล้องอะค่ะใช้อันเนี้ย
ครับ
ถ่ายเลย
ครับ
ตอนที่หนูแบบถ่ายหนูก็แบบเฮ้ยถามจริงใช้อันนี้ถ่ายเลยเหรอภาพมันจะออกมาชัดเหรออะไรเงี้ยแต่คือภาพมันสวยมาก
เออ เออ
ปังมากไม่ไหวอะแบบทุกอย่างคือ มัน smooth แล้วก็ภาพคมชัด สวยอะค่ะ
เพราะมีเลนส์ไลกาด้วยไง
ใช่ฮะ
เออ เพราะสมัย
เราไม่ต้องเสียเวลาโหลดรูปด้วย
ใช่สมัยก่อนถ่ายภาพแบบนั้นไม่ได้เลยนะครับ แต่อย่างที่มีแบบอย่างหัวเว่ยเนี่ยสามารถใช้ได้ในหลายแคมเปญทั่วโลกตอนนี้เขาไปใช้กันหมดเลยนะครับบอกเลย
ใช่ ใช่
จริงๆพูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ยดีเลยนะครับเพราะว่าสำหรับโบเมลดาเนี่ยเจ้าของตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดล 2013 ต้องไม่ธรรมดาเอาอย่างนี้
เฮ้ยหนูกลัว
พี่วูดดี้อย่ากลัวสิพี่วูดดี้จะมีโจทย์ มาให้โพสท่านะครับแล้วพี่จะใช้เนี่ยหัวเว่ย P40 Series นี่แหละครับถ่ายนะครับแต่ถ้าต้องมี
ได้
inner ของนางแบบด้วยโพสยังไงให้สวยและเดี๋ยวพี่จะถ่ายโอเคไหม
ได้ฮะ ได้ค่ะ
เกมชื่อว่าเกมโพสตามสั่งครับ นี่ มีโจทย์อยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 โจทย์ด้วยกันนะครับ
ว้า
แต่เดี๋ยวก่อนแต่เราจะมีนางแบบคนเดียวไม่ได้
เอาไม่ได้มาโพสด้วยเหรอคะ
ไม่ใช่ แม่ เรามีนางแบบมาแข่งโพสท่า battle กับโบ โบคิดว่าเป็นใครครับ
ค่ะ ให้เหรอจริงๆเหรอคะ
ใบให้นิดนึง นางแบบมีตำแหน่งการันตี
จริงๆก็มีตำแหน่งมันก็เป็นไทยซูป
ใครอีก
ใครอ่ะ แม่บอกจีน่าเหรอ
จีน่าไหน
จีน่าเดอะเฟส ออสตา
มีใครอีก มีใครอีก
ใครอีก แพนเค้กเข็มมณิชจานิกรเหรอคะ มาทั้งนามสกุลเลยเด้อ
เปิดตัวเลยดีกว่า
เนี่ย
เขามาหรือยังฮะเขากดออดยัง
ป้าเหนิงอ่ะไม่มี
กดออดแล้วฮะ กดออดแล้วครับ
ยังไม่ได้ตำแหน่ง
โบมาแล้วโบ ขอต้อนรับ
ยินดีต้อนรับจ้า
โบเห็นหรือยังเห็นเขาหรือยังโบ
ไม่เห็นฮะ
อ๋อ เขายังไม่มาเขายังไม่มาแป๊บหนึ่งนะเขายังไม่มาแป๊บหนึ่งรอก่อนรอก่อน
อ๋อ ตัวจังเลยอะใครอ่ะ
มาหรือยังคุณอยู่ไหน มาแล้วโบกดมือถือสไลด์หน้าจอ เจอยังว่าใคร
ไลฟ์ไปไหน
เห็นยัง
หนูสไลด์ไปไหนก่อนเนี่ย
เห็นยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่จีน่า
ขอต้อนรับจีน่า นี่นะครับต้องบอกกับทุกคนก่อนว่าจีน่านี่เป็นเพื่อนสนิทของโบมากๆนะครับถูกไหมเอ่ยจีน่า
ถูกค่ะถูกค่ะ
รู้ไหมว่าเธอตดหอมมาก
อะไรนะคะ
ฉันตดหอม
โบเมลดาเป็นคนตดหอมมากรู้ไหมอ่ะ
อ๋อ
หอม มันหอมจริงๆเดี๋ยวไปดม
เคยที่ฉันเคยได้กลิ่นมันไม่ใช่แบบนั้นนะ
หรอ
จีน่าสบายดีไหม
โอเค สบายดีค่ะทุกคนสบายดีนะคะ
สบายดีวันนี้ขอบอกเลยว่าคุณจะได้มีโอกาสมาร่วมประชันกันนะครับต้องบอกกับทุกคนก่อนว่าจีน่าเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของโบแต่วันนี้เพื่อนรักจะต้องมา battle กัน จีน่ารู้กติกาหรือยังครับ
ยังค่ะ
พอพี่บอกโจทย์นะครับมีเวลาคิดท่า3วินาที แล้วทั้งคู่ก็โพสท่าพร้อมกันนะครับ โอเคไหมง่ายๆเนาะ
ค่ะ โอเคโอเคค่ะ
โอ้ยหนูแพ้พี่จีน่าแน่เลยอ่ะ
ตอนนี้โบสามารถถอยออกจากกล้องได้นิดนึง โอเคโอเคเพราะบางท่า
หนูจะเห็นโบด้วยได้ไหมอ่ะ
อะไรนะอะไรนะ
ฮะ
หนูจะเห็นโบด้วยได้ไหมอะคะ
จีน่าไม่เห็นโบเหรอ
ใช่
โอ้ยทำไมจีน่าไม่สไลด์อ่ะ
จีน่าต้องสไลด์มือถือครับ
อ๋อสไลด์อ๋อโอ
สไลด์
โอ้ยต้องเป็นเฟซออกสตาร์นะ
เคได้ ไอ้ละเขินจังเลย
เราก็งงว่าคุยกันยังไงวะเมื่อกี้นี้เนี่ยอ๋อเมื่อกี้เห็นแต่หน้าพี่ แล้วก็มโนเอาเองโอ้โทษตาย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 
ใช่
อ่ะเตรียมตัว
บออย่าพูด
เตรียมตัวนะครับ เดี๋ยว
ค่ะ
โอ้งานนี้พี่ต้องทำหลายสิ่งมากก็คือเดี๋ยวพี่ต้องชูโจทย์ด้วยแล้วก็ชูมือถือเตรียมถ่ายด้วยนะครับอ้าว
ตายแล้วโอเคค่ะ
ข้อแรกครับท่าแรกฮะ ปวดหัวไมเกรน3 วิ 3 2 1โอเค ปรบมือให้เธอหน่อย ชอบเอวมากชอบเอวมากชอบเอวมาก ต่อมาท่าที่สองท่าที่สอง